ว่าคุณเลือกเพลงอะไรมาให้เขา
ชักกระตุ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 ก คุณไม่ต้องป้าหรอกคุณก็ชักกระตุก
<laughs> โอ้โหโอ้โหหัวหน้าทีม
โอเคดิว
ผมก็อยากรู้ เหลือสีสุดท้ายจะเป็นยังไง
อ่ะสีเขียวลุกขึ้นลูกแล้ว
อ่ะ
ทั้งหมดแถวตรง โอ้โหอะไรเนี่ย ทั้งหมดแถวตรง สีเขียวพร้อมหรือยัง
อุ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
พร้อมแล้ว
สีเขียวพร้อมหรือยัง รถตุ๊กตุ๊กพร้อม
เลิศ
ฮะ
เลิศ <laughs> เลิศ
เอายังไม่ได้สอนท่าเต้นเลยครับ
เก่งมากลูกเต้นได้ดีมากสีเขียว
อ่ะ มันจะ
เอายังเหรอ
ลองร้องให้หน่อยนะ
เอาได้ได้เดี๋ยวร้องให้ โอเค อ่ะรถตุ๊กตุ๊กพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะรถตุ๊กตุ๊กพร้อม
สาม พร้อมนะ สามสี่
สามสี่รถตุ๊กตุ๊กปั่นทุกฐานรถคือสะพานรถลงสะพาน ช้างอ่ะรักษาอ่ะรถเลี้ยวขวา มันช้ากระตุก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 อ้าวรถตุ๊กตุ๊กปั่นทุกฐานรถคือสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา เอ้ารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา มาช้ากระตุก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 
บิวบิวเออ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 บิวบิวลูกบิวบิว เอาปรบมือให้กับตัวเอ
กระตุกอะไรของเขาเนี่ย
ง
อ่ะ
เก่งมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
เก่งมาก